สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาประกาศผลกิจกรรม Molly Nanny ครั้งที่ 1 ที่ให้เล่นเกมกันไปตั้งแต่วันที่ 13 มีนาเนาะจนถึง 12 เมษายนนะคะ โดยนับผลจนถึง ตอน 5 ทุ่ม 59 นาทีของวันที่ 12 เมษายน แล้วก็จะบอกว่าจะประกาศผลหลังสงกรานต์ นี่ก็ผ่านมาหลายวันละ <laughs> จะต้องกลับไปทำงานแล้วค่ะ เลยถึงเวลาจะต้องประกาศผลซะแล้วนะจ๊ะ เรามาดูของรางวัลกันก่อนเลย อะไรนะ โอ๊ยกลับด้านอ่ะ ขอโทษ eyeshadow palette นะคะ ของ Sleek แบรนด์จากอังกฤษนะจ๊ะ โอเค ขอแกะหน่อยนะ เจ้าของ ที่จะได้กันนะคะ เรามาดู โดยให้เล่นเกมนะคะ ก็เราให้เข้ามาเขียนหน้าวอล Fanpage เนาะ อย่างแรกก็มากดไลค์ก่อน แล้วก็มาเขียนหน้าวอล ว่า ข้อแรกคือทำไมถึงมาเป็น Fanpage ของ Molly Nanny ทำไมถึงมากดไลค์ <laughs> อยากได้ของรางวัลกันใช่ไหม ล้อเล่น รู้นะว่ารักเขาจริง <laughs> อย่าทิ้งเขานะ เป็นอะไรเนี่ย เยอะนะเนี่ย เยอะ โอเค เรามาดูของรางวัล อันนี้ original นะคะ เป็นไงสีสวยเนาะ เขาอยากได้เองอะ ได้ไหม ไม่ได้ เราให้กันไปแล้ว แล้วก็คำถามที่2คือชอบ group box ไหนมากที่สุด แล้วก็ คำถามที่3คือใน group box นั้นเนี่ย คือ ชอบบล็อกไหนที่เขียนมากที่สุด แล้วก็ อันที่4คือให้เลือกของรางวัลนี่ของรางวัลชิ้นที่2แกะไม่ออก โอเค ตัวนี้เป็น storm นะจ๊ะ สีสวยอ่ะ อยากได้ สงสัยจะเสียทรัพย์ ชอบ ขอได้ไหม โอเค เรามาประกาศผลกันดีกว่า มีคนเล่นเกมทั้งหมด 14 คนนะคะ ก็ คนที่ได้รางวัลไปได้ทั้งหมด 18 ไลค์ ใครขอ storm ไป เอิร์ธเอิร์ธค่ะ ธัญรัตน์นะ น้องเอิร์ธจ๋า ส่งที่อยู่มาให้พี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะจัดส่งไปให้ โอเค รางวัลที่2เราก็บอกว่าเป็นคนที่ถูกใจอีฉันมากที่สุดนะคะ เหตุผลแต่ละคน อ่านแล้วก็ บางคนบอกว่าดูอีฉันหยิ่ง แต่ตัวจริงไม่หยิ่งหรอกค่ะแต่เป็นคน พูด ไม่ค่อยกล้าพูดกับคนอื่นก่อนเขินนะเขินมีอะไรใครเจอทักได้นะทักได้ไม่กัดค่ะไม่กัด บางคนก็ เรามาดูกลุ่มบล็อกส่วนใหญ่จะชอบรีวิว แล้วก็โดยเฉพาะยาทาเล็บ อันนี้ก็ จัดไปค่ะยังมีอีกเยอะที่จะเหลือที่รีวิวนะจ๊ะ ก็ถ้าใครอยากดูแบรนด์ไหน ก็บอกมาได้ก็ซื้อได้ซื้อซื้อไม่ได้ขอตังค์มาหน่อยสิ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เรามาดู นี่นะคะเราก็เลยทำฉลากเดี๋ยวจะจับใส่ คนแรกตัวนี้ นะจ๊ะ คนที่สองคุณนุ่น คนที่สามคุณละมุด นะจ๊ะคนที่สี่คุณบับเบิ้ล คนที่ห้าคุณวิรงรอง คนที่หก คุณโอกิฟ คนที่เจ็ดคุณเอิร์กเอิร์กนะจ๊ะ คนที่แปด น้องปุ๊กนะจ๊ะ คนที่เก้า คุณแก้วแก้วใช่ไหมอ่านไม่ผิดเนาะ คนที่10คุณน้อยชนิตานะคะ คนที่11คุณออฟฟิศ คนที่12คุณไหมสุพีจ้ะคนที่13น้องจิ๊บ เราขี้เกียจพับ เราก็ต้องหลับตาจับ ได้มาแล้ว เห็นไหมเห็นไหมเห็น ใคร คุณละมุดสวีทค่ะ <laughs> ของรางวัลที่ได้ไปคือตัวนี้ original ก็ของรางวัลนะคะขอที่อยู่ด้วย ได้ไปก็รีวิวกันให้ดูบ้างนะเพราะเขาก็อยากได้เหมือนกัน ยังไม่ได้ลองเลยอะ โอเค ส่วนตอนแรกว่าจะให้คนที่กดไลค์ด้วยแต่เราเอาของรางวัลเก็บไว้ไปกิจกรรมคราวอื่นแล้วกันเนาะ จะได้กันทั่วถึงเผื่อคนที่ไม่ได้ มาเล่นเกมไม่ทันในคราวนี้เนาะโอเคงั้นวันนี้แค่นี้ก่อนละกันนะคะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ